สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็มาทำงานสวนคือเก่าล่ะครับก็ห่างหายไปหลายมื้อครับ ก็เฮ็ดผักหวานนะครับ ดูแลผักหวานแล้วก็ตัดหญ้าเนาะครับเนาะพี่น้อง ต่อไปเดี๋ยวบ่าวโชคก็จะไปพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งบักอือครับ ก็จะไปให้ปุ๋ยฟักทองนะครับ บักอือที่บ่าวโชคปลูกไว้นะครับ ไปติดตามเบิ่งครับว่าใหญ่ปานใดแล้วนะครับ ครับปกไว้อย่างดีครับ ถึกน้ำบ่ได้ครับ ถึกน้ำนี่จะหนักเลยครับ หนักบ่สาวเขียว สอบเดียวก็พอแล้ว เวลาไปเอาจอบแล้วละ ประมาณจักโลสาวเขียว 10
มัน 5 โลนึงวะ
5 โล เอาขึ้นหน่อย
เบาไหม บ่หนักไหม
เบากันบ่ครับ อย่าให้ถึกน้ำครับพี่น้อง ประมาณ 10 โลนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ ครับไปเบิ่งแปลงบักอือพี่น้อง เป็นยังไง
ไปเบิ่งบักอือพ่อใหญ่โชคจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่โชคปลูกไว้กะ
ปลูกไว้อีหลีเลยครับ
ปลูกไว้แล้ว แต่ว่าก็บ่ใครได้มาเบิ่งจ้า เพราะว่างานยาก งานหลายอย่างอยู่จ้า
ปลูกไว้อีหลีครับผม ปลูกไว้เลยนะ
มื้อนี้ก็เลยได้มาเบิ่งเนาะ มาว่าใส่ปุ๋ยพร้อม
ครับ ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง อันนี้ครับ ปุ๋ยก็จะใส่จังซี่แหละครับพี่น้อง ใส่ไว้ด้านข้าง เอาเวลาถมแล้ว แม่ลุย อุปกรณ์ถมเลย มือละหน่อยครับ ครับ ซอยกันครับพี่น้อง แมลงค่อมท้องก็หลายครับ แมลงกินใบบักอือผมเบิดละครับ บางต้นบ่เหลือแล้วครับ บางต้นบ่เหลือแล้ว แมลงค่อมท้องหลายครับ สีส้มๆครับผม ก็ใส่ไว้ห่างๆครับเป็นการ เฮ็ดให้รากนี่เดินไปหาปุ๋ยครับผม ก็จะใส่ไว้ข้างๆ ครับแปลงนี้นี่คือร่องพื้นครับผม บ่าวโชคร่องพื้นครับขี่ไก่นะครับ ก็ปรากฏว่า แปลงนี้จะงามกว่าหมู่ครับ ตอนปลูกนี่ร่องพื้นครับแปลงนี้ แต่ว่าหญ้าตรงมาเอาไหมครับ หญ้าไม่แต่ผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยไปกินกับส้มตำได้บ่เนี่ย ฮะได้บ่
ได้จ้าผักบุ้งยอดแดงจ้า
ครับผักบุ้งแบบนี้ครับกินกับส้มตำครับ
หลายงามงามจ้ะพี่น้อง
ครับงามอยู่ อ้าวเรียบร้อยครับพี่น้อง มาสาวเขียว ครับสำหรับในคลิปนี้บ่าวโซก็ขอบคุณพี่น้องครับ
ขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปหลายคลิปนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้ มา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับก็จะเป็นการดูแล สาวเขียวเพิ่งก็จะ ดูแลผักหวานเพิ่นนะครับบ่าวโซก็ตัดหญ้าแล้วก็มาไปรับโอปอนะครับโอปอมาจากโรงเรียนครับก็มาสุดนี้เลยนะครับแล้วก็ มาช่วยกันให้ปุ๋ยบักอื้อนะครับครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับก็ พบกัน มือใหม่ครับพี่น้อง ไปละกลับบ้าน